สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เพนเพนจะมาเที่ยว
ไหน
ปีโป้
ไหนมาเที่ยวไหน ว้าว อะไรอะไรเขาเรียกอะไร
ค่ะ
Pipo Pony Club
ตอนนี้เพนเพนอยู่ในฟาร์ม pony
ฟาร์มม้าแคระ pony ใช่ไหมแล้วเทนเทนตั้งใจว่าจะขี่ม้าใช่ไหม แล้วขี่ได้ไหม
ไม่ได้
เพราะ เขาบอกว่าเทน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 เอาความสูงเกิน
ตัวหนูใหญ่เกินไป
เกินเขามีขนาดเคาน์เตอร์ให้เด็กเทียบความสูง แล้วเทนเทนน้ำหนักประมาณยี่สิบสามกิโลเขาบอกว่าน้ำหนักเยอะ เจ้าตัวม้าแคระเนี่ยมันจะให้เราขี่ไม่ไหวใช่ป่ะเทนเทนอุตส่าห์ตั้งใจมาขี่เขาบอกเทนเทนต้องขี่ม้าตัวนู้นตัวไหนไหนเทนชี้ให้แม่ดูวุ้ยไหนเดี๋ยวแม่ มันตัวใหญ่มากอ่ะใครจะกล้าขี่เนี่ยม้าตัวใหญ่อ่ะ เนี่ย เทนต้องขี่ตัวนี้ซึ่งมันใหญ่มาก ไหวไหมไม่ไหว โอเคงั้นเทนเทนจะพาเดินดูม้า pony ไปก่อนแล้วกันแล้วมันถักเปียด้วยเทนเทนดูตัวนี้สิ เนี่ยมันถักเปียด้วยที่หัวมันน่ะม้ามันกำลังหมักค่ะแล้วมันติดดอกไม้ด้วย เอางั้นเทนเทนยังไงอ่ะงั้นเราก็เดินดูอย่างเดียวก็ได้ใช่ป่ะ
ใช่จริงๆก็มันก็อยากขี่นะ
เอออดขี่เลย อยากขี่ป่ะ
จริงๆไม่นี่หนู จริงๆหนูนึก ความคิดแรกของหนูคือไม่ขี่ดีกว่า
ไม่ขี่ดีกว่า
อย่าไปเปล่าเปล่า
อุ้ยไม่หรอกไม่ขี่เพราะอะไรเพราะหวาดเสียวป่ะ
อย่าจะไปเปล่าเปล่าครั้งที่สองที่สองขี่เพราะว่าจะได้เก็บไปที่ระลึก
เก็บเป็นที่ระลึกใช่ไหมแต่ว่าม้าแคระมันโตมันตัวเล็กไป เทนเทนตัวโตเลยขี่ไม่ได้เทนเทนกล้าขี่ตัวใหญ่ไหม
ไม่
มันใหญ่ไปเนาะแม่ก็กลัว
จ๋าเท่านี้
ใหญ่มากเลยเนี่ยเทนเทน
ไม่ได้ว่าหัวเลยแหละ
โอ้ไหนเทนเทนมาดูมาดูม้ามันกินหญ้าเห็นไหม โอ้ยม้ามันผูกจุกด้วยอะลูก เทนอย่าไปใกล้ม้ามันกำลังม้ำอยู่ลูก อืม มันผูกจุกอะลูก ถักเปียด้วยลูก ม้ามันถักเปีย อ่ะไป เทนมาดูตรงนี้เทนมาดูตรงนี้เทน นี่นี่ตัวนี้เทนเทนดูดิมีเปียตั้งหลายอันเห็นไหม นี่มันเป็นดอกไม้สีชมพู
แม่แม่
เทนดูอันนี้ดิเปียตั้งหลายอัน เห็นไหม ผูกดอกไม้ด้วยลูก ไปดูตัวใหญ่กันนะไปเดินดูตัวใหญ่กัน อ่ะเทนเทนนำไป ดูตัวใหญ่กันนู่นเราไปดูม้าตัวใหญ่ อย่าไปแหย่มันสิ
ช่วยเดินดีๆหน่อยแม่ เดินสะบัดขา
ไปดูม้าตัวโตสิ ตัวใหญ่นู่นน่ะลูก เขาบอกว่าเทนเทนอะ สูงเกินเท่าไหร่นะเมตรเท่าไหร่เมตร ประมาณเมตรเมตรเมตรสิบแปดเคาน์เตอร์เขาแม่ไม่แน่ใจที่เทนเทนสูงประมาณเมตรยี่สิบสามแล้วร้อยยี่สิบสามเซนก็เลยไม่สามารถขี่ม้าแคระได้ อันนี้คือม้าตัวโตหูย แล้วเทนจะกล้าขี่เหรอไม่ไหวมั้ง ตัวใหญ่มากเลยลูกไม่ไหวมั้ง เทน ไม่เอาเนาะ เทนเทนครับขี่ไหมตัวใหญ่เนี้ยขี่ไหม
ไม่
ขี่เปล่า
ไม่นะ แต่เล็กก็ตัวเล็กที่สุดเลย